สวัสดีฮะเช้าวัน อะไรวะวันอะไรวะวันนี้ <laughs> วันพุธกลางสัปดาห์ครับ25 ธันวา Merry Christmas ฮะนี่ วันนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะครับ เขาค้ออะไรนะชื่อรีสอร์ทที่เราพักเมื่อคืนเขาค้อรีสอร์ท วันนี้เดี๋ยวเราจะไป บริจาคเงินให้โรงเรียนที่เขาค้อนะฮะ นำทีมโดยพี่โอ๊ค ID 3แปะแล้วก็พี่คมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม นี่รวมตัวกันแล้ว FC นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โอ๊คขับไปก่อน พี่โอ๊คขับไปก่อน
อ้าวพี่โอ๊คกลับก่อนแล้วเราได้ขี่กับแกไหมวันนี้
ไม่ใช่ขับไปก่อน
อ๋อขับไปก่อน อ๋อ ผมขี่แล้วไงเมื่อวานนี้ไงวันนี้ด้วยใช่ไหม นี่ฮะ <laughs> ที่รอดของเราเมื่อวานไม่รอดนะรถพังเลย <laughs> บอกแล้วให้เปลี่ยนรถเมื่อวานไม่เชื่อน้องโดนทำไมกี่พันงวดนี้ทริปนี้
5,000 กว่า
5,000ไม่รวมค่ากินค่าอยู่เป็นหมื่น <laughs> ไม่ต้องขำ M8 ดีกว่าเชื่อผม นี่ป้ายยาเพื่อนแต่เช้า เดี๋ยวเราไปไหนเนี่ยพี่แป๊ะเช้านี้
เราจะไปมอบเงินให้โรงเรียน ต้นสนวิทยานะครับที่เขาค้อเนี่ยลงไปแคมป์สน
แคมป์ส นใกล้ๆ
ใกล้สัก 5 โล
5 โลไม่เกินนี้จากที่พักโอ้โหสบายสบาย
ครับไม่เกิน เสร็จแล้วเดี๋ยวเอ๋เขาพอเสร็จปุ๊บไปกินข้าวเสร็จเขาจะไปปากช่องกับพี่
จะ ได้ครับ
อ๋อ
แล้วกลับตอนสัก 3-4 ทุ่มสบายสบาย
อ๋อ
แป๊บ
ได้
งานเดี๋ยวพร้อมแล้วนะ
แล้วแต่พี่แป๊ะอ่าน
ครับเราออกแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมตั้งขบวนออกเลยครับ
งานพร้อมนี่
พี่คมตังไปรวมไว้ที่
นี่ พี่คมฮะ
นี่10,000
เดี๋ยวมอบ10,000 มอบก่อนมอบอะไรรู้กันรู้กัน
โอ้พี่โอรอบมอบ10,000ฮะส่วนตัวฮะ
พวกเรา
โอ้โหพวกเราอ๋อพวกเราชมรม นี่
นะไปรวมกันแล้วเดี๋ยวดูหาซองอะไร
ตัวพิษ
พี่โอรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับพี่โอ
มีความสุขครับ
มีความสุข
อากาศดี เพื่อนฝูงน่ารักพี่น้องเราสุดยอดมากนะเดี๋ยวเราทำกันบ่อยๆนะ
ครับ ครับพี่ได
เราจะได้สนิทสนมกัน้มากขึ้นนะ
ครับพี่
ก็อย่าเบื่อพี่ก่อนแล้วกัน
ยินดีที่พี่กลับมาขี่ครั้งแรกในรอบ3 ปี
3 ปี 3 ปี น่าจะเป็นมีอีกเยอะน่าจะมี
<laughs> น่ามีเยอะในกำลังเริ่มแรกนะ
เพราะว่านี่เริ่มรู้สึกวัยรุ่นขึ้นเยอะแล้ว
เริ่มวัยรุ่นนะ
กระชุ่มกระชวยกระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวย
ก็ทนโอ๊ะกันหน่อยนะ
มัน เป็นไงบ้างพี่คมวันนี้
ต้อง
สนุกกันสนุกกัน
ขอบคุณพี่แป๊ะ ที่สำคัญเลยพี่แป๊ะแล้วก็พี่โอ
อ๋อพี่แป๊ะ พี่โอ
ไม่งั้นงานนี้ไม่เกิด
ไม่เกิดโอ้ยดีเลยแม่
ที่สำคัญคือตัวเขาเองด้วยนี่เป็นต้นคิด
ตัวเขาเองใช่มันเริ่มจากพี่คมไง วันนี้ได้บุญฮะ
เดี๋ยว
คิดดีทำดี
ไม่จบแค่ปีนี้นี่ EP 1
ไม่จบปีนี้นี่ปีแรก
นี่ EP 1 เดี๋ยวให้ดู
เริ่มแรก
EP 2
แม่
พี่โอ EP 2
พี่โอ comeback จะพาน้องๆไปเที่ยวไหน
โอเค
ได้เดี๋ยวเจอกันในขบวนเดี๋ยวขี่รถ
โอเคครับขอบคุณครับ
ยังมีหน้ามาถ่าย
<laughs> นี่ฮะ Immortal ฮะพี่ๆฮะ วันนี้น่าจะสักประมาณ40คันนะ30-40คันที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวเตรียมไป โรงเรียนแคมป์สนฮะ เดี๋ยวรอแป๊บฮะ
พี่คมเขาไปทำงานอะไรที่นั่นเยอะเลย เดี๋ยวที่วัดเขาต้อนรับหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปใครจะเป็น
ครับ นี่เราไป เก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ทัน พี่ๆเขาฮะ
เช้าของวันใหม่ หัวใจสดใส จะได้เดินทางไกลกันอีกแล้วพร้อมด้วยกลุ่มพ้องพี่น้องมิตรสหาย ไปด้วยกันมั่นใจก่อนนะ นะ ทิ้งความผิดหวัง ครั้งที่พลาดไป บนถนนเส้นทางสายใหม่ใครลิขิตฝันให้ฉันมาพบเธอ เมื่อได้เจอแล้วฉันก็สุขใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ดินแดนของคนมีความฝัน Immortal รักกัน รักกันสำคัญนาน ฉันมีเธอคู่ เคียงข้างกันไป คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ถึงจุดหมายแล้วชนแก้วร่วมสังสรรค์ ดื่มเหล้ากันในมันสาใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ที่ขาดแคลนรักเธอมีให้ฉัน พัดที่แผ่นหลัง นั่งที่หน้าอก ให้เราพกพาความมั่นใจ เดินไปทางไหนเหนือสุดจดใต้ ออกตกกลางอีสานมากมาย
นี่ไง นี่เราอยู่ไหนฮะนี่หมวดกวางฮะ
สวัสดีครับ
ตำรวจ
เขาคอครับ
เขาคอหนาวไหมเมื่อคืน
พอใช้ได้นะ
หนาวขี่ยกเมื่อคืน
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
หยอกหยอกฮะ นี่ฮะเราอยู่ที่โรงเรียนเขาค้ออะไรวะเขาค้อแคมป์สน
แคมป์สน
มาบริจาคเงินกันนะวันนี้นะ
ใช่ครับ
นี่ น้องๆ โอ้โหน่ารักน่ารักหล่อๆทั้งนั้นเลย ผมจะถ่ายวิดีโอเผื่อน้องเขาจะ
ตอนทะเลอ่ะพี่ ผิดแล้วพี่ตามผมไปสพเลยนะ
<laughs> ติดคุกเลยนะ นี่ฮะ มากัน บรรยากาศ
ถ่ายอะไรฝั่งนี้ สวยๆอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เราก็ถ่ายให้มันทั่วๆทั่วๆเลย
ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวได้บิณฑบาตแล้ว
อาปานาปาดชายเยอาปาติเทเทอันนี้แดกอะไรเนี่ยมาถึงก็กินเลยเหรอกินอะไรวะอ๋อใส่บาตร อ๋อใส่บาตร นี่พี่สิรินี่คนจริง
พี่หลีเขาไม่ได้กินอาหารเป็นอาหารเหรอ
มานะ เล่นใกล้คราวที่แล้วเล่นไกลมาแม่งเดินไปอยุธยา
อันนี้ ใส่บาตรใส่บาตร
ใกล้ ใส่บาตรใกล้ตาแต่ไกลใจ
โรงเรียนแคมป์สนนะคะใส่บาตรกันนะคะ
นี่
อันนี้
อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ
ขี่มาสองคัน
ถึงเลยครับพี่
นายนี่แน่มากนายแน่มาก อากาศดีนะ
ใส่บาตรใส่บาตร พามาเราต้องไปไกลเหรอเราร้อนเหรอ ฮะพี่สิริเราร้อนเหรอ
อยากใส่น้ำพี่เอาไว้ใส่บาตร
นี่ ขอบคุณค่ะ นี่
พี่เอาน้ำไว้ใส่บาตร
<laughs> ครับ อันนี้ไม่ได้มากินเองนะนมนะพี่เสดียมาใส่บาตร
ใส่ทั้งกล้อง
จะถามหลวงพ่อว่า ต้องถอดรองเท้าใส่บาตรไป บาปแล้วกูเนี่ย ครับ ไม่เป็นไรหรอกตามบุญ ให้น้อยได้น้อยให้เยอะได้เยอะไม่เกี่ยวอยู่ที่จิตใจเรา นี่ฮะพี่สิริ ถ่ายรูปแล้ว
ได้ตั้งเยอะด้วย ทำไมเหลือน้อยจัง ใช่
Under par over par ของกอล์ฟอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะตีค่อนข้างจะว่าง่ายก็ไม่ง่าย เพราะว่าตีบนสนามต้องคำนวณเองว่าสนามจะเรียบหรือจะนั่น จะชิปโด่งๆเหมือนกอล์ฟก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็จะมีไม้อยู่ต้องตีให้ทะลุตรงนั้นนะครับ ตรง gate ตรงนั้น gate
พอ
ประตูนะครับ
เมื่อคืน
ตีลูกก็จะ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับผอครับ
เห็นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
รถ
เยอะอ๋อ
ช่วงนี้ถ้า
ยินดีด้วยครับเดี๋ยวครั้งหน้าได้มากันใหม่ครับพี่
ถ่ายรูปกับ
ครับผม
นักเรียนกับน้องๆนักเรียนลูกๆนักเรียนของเราที่แต่งชุดชนเผ่ามาได้นะครับ
เย็นดีทำไม
7 มกราคม
เหนื่อยอะ
ก็จัดยาวเลย 9 วันเลยนะครับ 9 วันเต็มๆ
การแต่งกายแบบนี้เราจะเห็นช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็จะเป็นเทศกาลของการแต่งงานนะคะ ถ้าเป็นประเพณีการแต่งงานนะคะ ชนเขาชาว เผ่าม้งของเราก็จะใส่ชุดสวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมี พิธีกรนะคะ
นี่ โอ้กาแฟสดกันแต่เช้าเลยนะ
ครับผม
โอ้โห อันนี้คือเอาไปทำอะไรเนี่ยครับ เอาไปกิน
อันนี้
เอาไปขาย เอาไปถวายพระ อ๋อ โอ้โห เครื่องอย่างดีซะด้วย โรงเรียนไม่ธรรมดา
นี่ชิมฟรี
ชิมฟรีมั้ง ให้พระก่อนนะ หรือเปล่า นี่ยืนถ่ายรูปยืนถ่ายรูปหน่อย นี่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเราสาวๆที่มันห้องกำลังแต่งชุดอยู่นะครับ
กินด้วย โหทนายป๊อปเรา กินทุกเวเลย อร่อยเลย
ครับตอนนี้ก็เรียนเชิญทุกท่าน
นี่ฮะมาดูสาวๆโรงเรียนดีกว่านี่โอ้โห
ไปที่หอประชุมเลยนะครับ หรือท่านใดจะถ่ายรูปหรือจะแวะ
อายุเท่าไหร่กันคะเนี่ย 14 5 15 โอ้โหคุกล้วนๆเลยผม
ลองเล่นลูกบอลก็ได้นะครับฝั่งตะวันตก
<laughs> อันนี้คุณครูหรือนักเรียนครับเนี่ย โอ้โห เหมือนนักเรียนเลยอ่ะ
ตบให้ดีกว่าเดิม ตบปาก5 ครั้ง
เฮียมีอีกพันแล้วเฮีย
ตบให้ดังกว่านี้
คืออะไรแลกอีกพันหนึ่ง
ตบใหม่5 ที
โอ้ยเป็น3,000เลยนะเฮีย
ตบให้ดีกว่าเดิม ดึงหู5 ครั้งให้เข้าไปอยู่ในตาลปัตรตรงนี้จ้ะ
ได้เปล่า นี่ไงเขามอบแล้วเนี่ย
ยก นั่น ดูเดือดมาก จ้ะ หยิบเอาไป1 งาน เหลือ2 งานเดี๋ยวไปประมูลที่วัดเอาเงินเข้าวัด โอเคเลยจะเอาดูออกใช่ไหมอันนี้คือรถอะไร
โบราณครับสมัยฮาร์เลย์เกิดขึ้นใหม่ๆเมื่อ100 ปีที่แล้ว
สมัยฮาร์เลย์เกิดขึ้นใหม่ๆเมื่อ100 ปีที่แล้วอันนี้รู้จริงนะอันนี้รู้จริงจ้ะก็คงจะอนุโมทนาบุญแล้วก็ขอเปิดงานสำหรับงานกิจกรรมที่พวกเราจะได้ทำกันต่อไปก็ ตกลงสรุปงานนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีสาธุดังๆอีกครั้งหนึ่ง
แทนท่านผู้อำนวยการบุญแทนภูแสงนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าย่าท่านรองผู้อำนวยการสุภางภูศรีทิมนะคะได้ร่วมบันทึกภาพกับ ท่านผู้มีเกียรติจากชมรม Immortals Thailand ทุกท่านด้วยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
น้องทุกคนนะครับอาจารย์ คือเราเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ได้มาเจอพี่น้อง ลูกๆหลานๆเนี่ย และหวังว่าพวกเราเนี่ยจะมาทำประโยชน์ให้สังคม ทำประโยชน์ให้โรงเรียนแล้วสนับสนุนการศึกษาลูกๆนะฮะหลานๆช่วยแบ่งเบาภาระครูบาอาจารย์นะฮะมีงบประมาณบางส่วน วันนี้เรารวบรวมไปได้ท่าน100,000 100,000เท่าไหร่นะ40,000 124,000 บาทนะฮะยอดทั้งหมดเราจะแบ่งครึ่งให้2โรงเรียนนะครับก็โรงเรียนละ 62,000 นะครับก็ยินดีหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ลูกๆหลานๆและก็โรงเรียน ของทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องๆครูบาอาจารย์มาแสดงให้เราในการครั้งนี้ประทับใจมากครับ รู้ว่าทำงานกันมาเยอะ ทั้งเด็กๆนะฮะทั้งครูบาอาจารย์ พิธีการอบอุ่นมากครับก็ขอบใจทุกคนมากครับ หวังว่าจะทำประโยชน์ให้ลูกหลานของเราทำให้ประเทศเราเจริญรุ่งเรืองมากใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโปรกฤษณกรินทร์รองประธานชมรม Immortals Thailand ค่ะ Thailand ทุกท่านด้วยค่ะ เพื่อจะได้ร่วมกันบันทึกภาพในการรับเงินรับมอบทุนการศึกษาให้กับทั้งสองโรงเรียนในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสุภาภูศรีดิน ผู้ใหญ่ออยนะคะและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ร่วมบันทึกภาพในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ พี่ไซมอนไม่ต้องถ่ายพี่ไซมอนเข้าไป พี่ไซมอน
นี่ฮะกิจกรรมวันนี้ครับร่วมบริจาคเงินให้โรงเรียน แคมป์สนวิทยาคมฮะ แสนกว่าบาทนะวันนี้มากัน กับพี่ๆ Immortal Thailand ฮะทริปนี้ก็คงหมดแค่นี้มั้งฮะเดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนฝากติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ มาไวแท้
I cannot take this anymore. Saying everything I've said before. All these words, they make no sense. I found this in ignorance. Less I hear, the less you say. You'll find that out anyway. Just like before. Everything you say to me
Takes me one step closer to the edge.
I'm about to break. I need a little room to breathe.
'Cause I'm one step closer to the edge.
I'm about to break. I find the answers.